เงี้ยเงี้ยถังไงอะไรงัดเอางินเนาะคอนาทงไงเออคอนาทงไงอ่ะคอนาทงไงอ่ะตัดตาวตัดตาคนาทงไอ่ะคาทงไม่ต้องไง่ะคาทงไงยาสูดก็น้าต้อมคอาทงไ่ะปองอ่ะได้มาบ้านเรา Nật đơn tất nó một lần tất đâu một lần tất nhiên một lần tất nó một lần tất nhiên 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 một lần tất nhiên

哎，马了！哎，可当马了？当当马了么了？哎，当当。哎，当当马？当当马呀！哎，可当。马了，马了，今晚鉴定，马了，当当马呀！我当当马呀！我当当马呀！我放。哈哈哈哈哈！没，啊没死，可死。当当，没啊我。当当，当当，当当，当当。当当，当当，当当，当当。 ตาองาตาองาดองค่งาดองมลกตตานัต uh, no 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 ้าต้าป well no. ็ราเลยต้าชอาตาอบาบาเลยา่กระเด็นเลยงาหล่อหนิตาดองเส่างนะาางาดไม่เลนเลยดีจานนีู้ตัวเลนยมต้องเส้งตามาต้องมาเอาเลยไมาเอาา

เเม่อ่ะไปใส่เนี่ยปอกได้มั้ยกระโดดอ่ะเหรออ่ะกระโดดปล่อยให้ปอกได้สิเชดุนูนูนี่เชดุฉมไม่อยากแล้วกูดิมาทายเออเออจิ๊ดุเชดุเออยังยังกระโดดเนี่ยพ่อ Ape yon moun se yon ane? We ap lete pati nou we? Yon moun nou soubya malen. Tata. Tata soubya malen. Tata soubya malen. Nou soubya le ou le? Le ou le soubya le ou. Sirep se bati. Sirep se bati.

เออกันดากันดากันดาสวัสดีปัญญาณจิตสิบสวัสดีเนาะเลิมมาเลิมขึ้นไปสวัสดีเลิมขึ้นไปเนาะอเปรุขึ้นได้ดามาขึ้นไปได้เกหมูกูเลวเอหมูดูกล้องหมูดูก็เปาะอะเนเนนี่เว้าตะเต๊ะเนตะเต๊ะเนาะ

မင်းတို့ကတော့လည်းဘာလို့ကြိုးရီတို့က်လို့ကြိုးတည်းစီကိုပြေးတာပဲပြောဟ။ဟင်းနေတော့မလို့တော့တာမာရကြီးရာနဲ့အဲ့လိုနဲ့ကသိန်းပြီးမှဒီနေပျော်အောင်ကြီးနိုင်မလားတော့ဟင်းငူကြီး။ပါကြီးငူကြီးလား။